วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Barry Prison Run เอาละได้เวลาที่เราจะต้องแหกจากคุกแล้ว เอาละคุณตำรวจ คุณตำรวจหนีออกมาจากตรงนี้หรือยัง เราแค่จะต้องทำการหนีโอ้อันแรกอยู่ด้านบน ด้านบนเราก็แค่ต้องหาทางไปอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้มันล่วนไปง่ายเหลือเกิน อ่ะ เปิดประตู so easy อยู่แล้วเกมแบบนี้ ไปเปิดเปิด โอเค เราไม่สามารถถอยกลับได้แล้วฮึบเฮ้ย อะไรมีเหรียญให้เราด้วย โอ้ ตรงนี้มีเหรียญ แต่นู้นไปไม่ได้นะ เราจะต้องไปด้านบนนี้ เอาเราต้องกดตุ่มแต้ม เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮัลโหล อ๋อ เหมือน เหมือนจะมีตรงนี้ อ๋อ ฮึบ ฮึบ อุ้ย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 ระยะกระโดด โห ระยะกระโดดมันไม่ได้ โอเค ดีว่ายังมีจุด save ฮึบอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ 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 เราต้องโชว์เหนือ เราต้องโชว์เหนือ เราต้องห้ามตายเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เออเราต้องหยิบอันนี้ไปก่อน แล้วก็เปิด เปิด เปิดเก็บตังค์แล้วก็ลงมาด้านล่างว้าวเอาล่ะดูตรงนี้ ตรงนี้เข้าไม่ได้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุด save เฮ้ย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  ตรงนี้มีตำรวจ เฮ้ย ตรงนี้มีตำรวจเฝ้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ เฮ้ยเปิดแล้ว เปิดแล้ว ฮึบ ฮึบ ไอ้โดนจับ โอ้ไม่ เฮ้ย เราต้องห้ามตำรวจเห็นด้วยเหรอ โอ้ ยากนะเนี่ย เราต้องมองสายตาของคุณตำรวจให้ดี เฮ้ย เฮ้ย มันมันเห็นเร็วจัง ฮึบ เฮ้ย มันติดมุม มันติดมุม มา หวด หวด เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย หวดไม่ตายว่ะ งั้นสงสัยจะต้องวิ่ง ต้องวิ่ง วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียวเอาล่ะมันตามเรามาแล้ว มันตามเรามาแล้วทุกคน ทุกคน โอ้ เรียบร้อย ฮ่า ตามมาไม่ได้แล้วเด้ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้มีเอาไว้ตีตำรวจแน่นอน น่าจะไปตีตรงอื่นแต่ไม่ใช่ตรงนี้ ฮึบ อ่า เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน ตังค์นี่อาจจะเอาไปใช้ในการจ่ายสวยหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะแบบใช้จ่ายสวยหนีออกจากที่นี่โอ้ยสูงจังเลย น่ากลัว นี่ เอาไปตีอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครในห้องน้ำหรือเปล่า เหมือนฉัน เหมือนฉันได้ยินครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉัน ฉันควรจะเข้าไปในนี้หรือเปล่า อันนี้มันไม่น่าจะเข้า โอ้ยนี่ไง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 ที่ขุดที่ขุดที่ขุดขุดดินขุดดินขุดดินลงไปขุดดิน โอเคโผล่ในไหนวะเนี่ย นี่นรกหรือเปล่าทุกคน ไป นรกก็ต้องไปแล้วจังหวะนี้ จะนรกจะสวรรค์จะอะไรเราก็ต้องไปกันต่อ เก็บเหรียญ โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ยากนิดนึง ยากนิดนึงแต่นิดเดียวบอกเลยนิดเดียวโว้ยมันมีไม้แตกด้วยเว้ย อะไรจะน่ากลัวเบอร์นี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มี โอ้โห หัวกะโหลก เราน่าจะอยู่ใน โอ้โห นรกจริงๆนะเนี่ยอันนี้น่าจะกระโดดข้ามได้ไม่ได้เว้ยเฮ้ย โอเค เมื่อกระโดดข้ามไม่ได้ก็ค่อยๆเดินไปก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบอะไรขนาดนั้น เอ่ออุ้ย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 โอเค โอเค ฉันจะค่อยๆไปนะ ฉัน ฉันไม่ได้รีบอะไร โอเค หินมันจะมาอย่างนี้ เราก็แค่ต้องวิ่งโยกไป ไม่ยากจังหวะนี้น่าจะเข้าได้อยู่ปึ๊บไปต่อเฮ้ยไปต่อกันเกือบไม่ทันเอาละดีเอาละดีแต่ตรงนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนะมีอีกหนึ่งเหรียญมีหนึ่งเหรียญวิ่งแล้วเก็บแล้วรีบกลับเร็วๆกลับเร็วๆว้าวมาพอดีเลยเกือบไม่ทันโอเคขึ้นมาด้านบนเฮ้ยด้านตรงนี้มีคนอยู่พอดีสวัสดีคุณเฮ้ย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 อะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอะไรวะนั่นอะไรเอาแล้วเราเขาเข้าไปในนั้นได้ไงอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมเขาวิ่งทะลุเข้าไปได้เลยอะทำไมเราทะลุไม่ได้เดี๋ยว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 อ๋อโอเคเข้าใจแล้วฮะเราอาจจะต้องรอกันสักนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วฮึบฮึบไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วทุกคนโดนอีกแล้วเฮ้ยมันเปิดไปแล้วนี่ว่าอ๋อเราเปิดไปแล้วอ๋อถ้าเปิดแล้วก็คือเปิดเลยว้าวโอ้นายตามฉันมาไม่ได้แล้วสินะเอาละได้เวลาไปต่อโอ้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 ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้เป็น obby ที่หวาดเสียวดีรุ้นระทึกในการตกนรกไปพร้อมๆกันว่าแต่ตอนแรกเราอยู่ในคุกตอนนี้เราอยู่ในปราสาทมันเป็นไปได้จังไหนอันนี้คืออะไรเฮ้ยมันสามารถแกล้งคนได้ด้วยเหรอนี่ไป let's go <laughs> มันสามารถแกล้งคนให้ตกลงไปด้านล่างด้วยเหรอเนี่ยเอาละตอนนี้เรามาถึงเออมันมีแยกซ้ายกับขวาใช่ไหมรู้สึกเราน่าจะต้องไปด้านซ้ายก่อนเพื่อเพื่ออะไรสักอย่างเอาละมีน้ำมีน้ำกิ้งไปไหนวะโอเคกินกินแล้วก็โอ้โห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 มันมันเร็วมันเร็วมันเร็วมากเลยครับคุณผู้ชม เออยังเร็วอยู่เราเรายังเร็วอยู่เรายังเร็วอยู่โอ้โหคุมยากมัน มามามามันต้องไปถึงเหลืองๆก่อนเราค่อยกดกระโดดเมื่อกี้กดเร็วไป โอ้นี่ free running หรือเปล่า มันจะเร็วไปไหน มองไม่ทันแล้วเอาละ มาเร็วสุดๆไปเลยเฮ้ยโอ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 ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเร็วเหลือเกินคนแก่หัวใจจะวายเอาล่ะเรามาถึงตรงโซนอะไรไม่รู้แล้วไปต่อไปต่อด้านบนยังไปได้อยู่ตรงนี้มีเหรียญอย่าลืมเก็บเหรียญเราน่าจะต้องเอาการ์ด security เดี๋ยวตรงนี้มันสับสับเลยได้ไหมปึ๊บอ่า ได้ตรงนี้สับเลยได้ regen regen เฮ้ยอ๋อบันไดอ๋ออันนี้รีบันไดโอเค เราต้องเอาบันไดมาปีนตรงนี้โอ้ตรงนี้เป็นส่วนของโทรศัพท์น่าจะตรงนี้น่าจะได้ปึ๊บอืมแล้วก็ต้องขึ้นด้านบนใช่ไหมอ่าปึ๊บโอเคขึ้นมาได้แล้วไปต่อด้านบนด้านบนด้านบนแล้วก็ตรงนี้มีลมพายุโอ้ my god เอ่อดูไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวนะมีแค่ลมพายุอย่างเดียวที่มันโอ้ยหวาดเสียวตกลงไปถูกหนามแหลมแทงเอาถ้าในชีวิตจริงนี่เราน่าจะตายได้แค่ครั้งเดียวเออดีว่ามันไม่ใช่จริงชีวิตตรงนี้เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนเหรียญเอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อนโอ้หลอดพ้นลงมาได้แล้วครับทุกคนปีนต่อปีนต่อโอเคมาถึงตรงนี้ด้านบนตรงนู้นน่าจะขึ้นได้ฮึบเอ้ยเฮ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 ้ยอย่าตกอย่าตกเฮ้ยเฮ้ยมันหวาดเสียวจริงๆเลย เฮ้ยยังไม่ฉันตั้งใจสุดๆแล้วนะทำไมฉันถึงยังตายปึ๊บฉันต้องเล็งไปตรงมุมๆอย่างงี้โอเคเอ่อเหรียญนั้นฉันควรจะไปเก็บไหมฉันคิดว่าอืมต้องไปหรือเปล่าต้องไปด้านบนต่อใช่ใช่ใช่ปึ๊บฮึบโอเคเก็บแค่ตรงนี้พอแล้วก็อันนู้นอันนู้นปล่อยมันอันไกลๆปล่อยมันปล่อยมันปล่อยไปบ้างก็ได้เราไม่ต้องเก็บทุกอันก็ได้คิดว่านะมันก็น่าจะพอมีเงินใช้อยู่อันนี้อันนี้คืออะไรน่าสงสัยวาล์วแดงๆตรงนี้คืออะไรใช่จริงด้วยเหมือนจะทำอะไรได้โอ้เหมือนจะต้องไปปิดวาล์วสามอันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องเอาวาล์วนี้ก่อนปึ๊บอ่าโอเควาล์วนี้ได้แล้วก็เหลือวาล์วตรงนู้นอีกอันนึงอ๋อตรงนี้ล่วงได้ล่วงแล้วก็ปีนใหม่โอเคไม่ยาก easy easy อยู่โอเคขึ้นไปกลับขึ้นไปจริงๆเขามีคำใบ้ตลอดทางนะอย่างเงี้ย close the valve ให้เราปิดวาล์วให้เรียบร้อยแล้วก็คุณจะสามารถผ่านไปได้อย่างง่ายได้เลยนะฮะตรงนี้น่าจะต้องโดดไปตรงวาล์วตรงนี้ปึ๊บไอ้ไม่ได้เอา แล้วโอ้โหลงมาใหม่อย่างไกล คุณโดนหลอกแล้ววาล์วมันไม่สามารถปีนได้ปะโถ คุณแค่ต้องเดินลอดลงไปอย่างงี้แล้วคุณก็เดินขึ้นไปตามเนินอย่างงี้คุณจะหลอกเราไปเพื่ออะไรเอออันนี้น่าจะต้องกระโดดไปตรงนี้แล้วก็กระโดดไปตรงนี้โอเคได้อยู่ฮึบขอเก็บเหรียญก่อนด้านล่างนี้เหรียญเพียบเลยคนรวยคนกำลังจะรวย โอเคมามุดเข้าไปในท่อต่อโอ้โหทางเดินยาวไกลฮึบเมื่อกี้เห็นหัวใครแวบๆฮึบเฮ้ยเอ้ยล่วงเฮ้ยใช่คนที่เดินนำหน้าเราไปตอนแรกหรือเปล่าคนเมื่อกี้เป็นไปได้นะเป็นไปได้ฮึบแล้วเหมือนจะใช่ด้วยไปไงประเด็นเหมือนจะใช่เฮ้ยไม่ถึงแน่เนี่ยน่าจะใช่นะน่าจะใช่คิดว่าใช่เลยปึ๊บโอเคโอเค ฮึบโอ้ยโดดก่อนไม่ได้เลยโดดก่อนเริ่มใหม่อย่างเดียวบอกเลยต้องเล็งให้ดีจังหวะต้องเล็งให้ดี ไม่ถึงอีกแล้วรอบที่ร้อยล้านอยู่ตรงนี้วนๆไป ไปกระโดดเอ้ยไม่ถึงรอบที่ สองพันห้าร้อย ล้านตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านอยู่ชีวิตฉันไม่น่าจะยากแค่นี้นะนี่นี่รอบที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยล้านโอ้โห บอกเลยเฮ้ยยากเย็นแสนเข็ญจริงๆติดอยู่ตรงนี้ประมาณสิบกว่ารอบได้เอาละต้องลอย Mission Impossible สินะฮึบฮึบเอามาเอามาเอามาฮึบฮึบนะต้องลงรูนี้โอเคไปถือว่าเรามีความสามารถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเฮ้ยมีพ่อครัวมีพ่อครัวพ่อครัวเฮ้ยอย่าบอกว่าเราต้องสู้กับพ่อครัวผมไม่สามารถสู้กับคุณได้หรอกเพราะคุณเป็นคนทำอาหารอร่อยๆให้ผมกินผมไม่สามารถสู้กับคุณได้จริงๆอย่าทำอะไรผมเลยเฮ้ยเรามีปืนนี่หว่าเปิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหยิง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 โอเคโอเคว้าวบอลระเบิดได้ด้วยผมไม่อยากทำร้ายคุณเลยบอกว่าคุณเป็นคนให้อาหารผมกินผมแค่อยากเป็นคนดีทำไมโลกนี้ไม่ใจดีกับผมเลยเอาล่ะเราต้องออกทางไหนทางโน้นโน้นโน้นเห็นไล่แล้วว่าแต่เราเป็นโจรเนี่ยเราพกดาบซามูไรได้ยังไง <laughs> อาจจะติดตัวเรามาตอนที่เราเข้าคุกมาก็ได้ ว้าวหัวทิ่มบอไปเลยเว้ยเออเออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายวะเฮ้ยเรายังไม่ตายทุกคนยังได้ไปต่อเอาละฉันจะต้องไปตรงไหนต่อตรงนี้หรือเปล่านี่ไงกระไดอยู่ตรงนี้เอาละนี่คือนี่คือประตูทางออกฉันมาแล้วประตูทางออกฉันมาแล้วโอ้ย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 เราแค่ต้องโยกหลบโยกหลบใช่ไหมเหมือนง่ายนะเหมือนง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล็งยากนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าตายตายตรงนี้นี่ไม่ไม่เท่นะเว้ยเอ้ยเฮ้ยรอดเฉยเฮ้ยรอดไปได้ไงวะน่ะเก่งเกินพระคุณพระเจ้าพระคุณรุนช่องมีไม่มีใครทำได้เลยนะเนี่ยอย่างนายเนี่ยโอเคตรงนี้ดูเหมือนจะต้องกดตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีคันโยกนี่นะแต่ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกแล้วแต่คันโยกหายโอ้ไม่นะอะไรอ่ะนั่นนายไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอเออฉันไม่น่าจะโดดไปได้น่าจะต้องขึ้นด้านบนนะแล้วก็ไปตรงไหนต่ออ่า เอาแผ่นเหล็กมาคล้ายๆกันเลยคล้ายๆอันที่เราหนีออกจากคุกรอบนู้นเลยไปไม่ยากแล้วทางนั้น easy เออเราปล่อยทิ้งลงไปข้างล่างก่อนก็ได้นี่หว่าใช่ไหม <laughs> ทำให้มันยากทำให้มันยากพ่อคุณเอ๋ยปึ๊บโอเคถึงแล้วเก่งมากฉันเนี่ยมันเก่งจริงๆโอ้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 บอสบอสและนี่คือบอสอย่ายิงกันเองสิไว้เฮ้ยอย่ายิงกันเองไว้เฮ้ยช่วยกันยิงช่วยกันยิงบอสช่วยกันยิงบอสเว้ยเฮ้ยแย่แล้วโอ้ไม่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 ทำไมบอสไล่แต่ฉันทำไมบอสไล่แต่ฉัน ทำไมไม่บอสบอสไม่ไปไล่นางนั่นเลยไม่นะไม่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  มาได้เลยเจ้าบอสเอ้ยเอ้ยมันขี่หุ่นยนต์ด้วยมันขี้โกงสุดๆไปเลยคุณผู้ชม ว้าวฉันต้องหลบและฉันต้องหลบและฉันจะอยู่ตรงนี้โอเคฉันสามารถสอยแขนมันไปได้แล้วข้างหนึ่งแกอีกคนหนึ่งจัดการมาเร็วๆยิงยิงยิงแขนของมันเว้ยอีกคนหนึ่งหายไปไหนแล้วไม่ช่วยอะไรเลยเฮ้ยช่วยทำงานทำการหน่อยเว้ยเยี่ยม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 โอ้โว้โว้โว้เอายิงฉันจะยิงแขนแกอีกข้างหนึ่งให้มันหลุดเลยนี่ เรียบร้อยเป็นไง ฉันคือฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่เอาละเราได้รถตำรวจแล้วได้เวลาที่เราจะต้องหนีออกจากที่นี่กันแล้วไป let's go หนีแหกคุกโอ้ในที่สุดแล้วก็เป็นอิสระแล้วฮะทุกคนเรียบร้อยเราสามารถแหกคุกออกมาได้แล้วเออว่าแต่ที่นี่คืออะไรปั๊มน้ำมันเหรอดูเหมือนมันยังไม่จบสิ้นสินะอืมที่นี่ดูเป็นน้ำมันปั๊มน้ำมันน้ำมันปั๊มที่ดีเฮ้ยทำไมมีอะไรแปลกๆอยู่ในนี้ด้วยอะไรอ่ะนี่คือขยะเหรอแปลกๆหรือเปล่านะเอ๊ะเอ๊ะมันแปลกๆคืออะไรอ่ะเพื่อนเฮ้ยอันนี้เราต้องปีนขึ้นไปเหรอเอ้ยได้นายรอเราก่อนแป๊บนึงเรามีวิธี นี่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 เราต้องเอาถังขยะมาต่อกันก่อนเพื่อนเฮ้ยทำไมเพื่อนขึ้นได้แล้ววะเฮ้ยเพื่อนไม่รอเลยเพื่อนฮึบฮึบโอเคมาแล้วรอเราด้วยเรากำลังมาด้านบนมีของอะไรอยู่บ้างนายต้องพาเราไปดูเดี๋ยวนี้อ่ามานายกับเราใครจะเร็วกว่ากันมาเราเร็วกว่าเราแซงแล้วเพื่อนนี่เฮ้ยด้านบนมีฮอเฮลิคอปเตอร์ไปเลสเอ้ยมันไปไม่ได้เฮ้ยโอเคเราได้หนีด้วยเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยโอเคฮะตอนนี้เราก็เป็นผู้ชนะเรียบร้อยฮ่าฮ่าแล้วตอนนี้เราก็ได้ตำแหน่งผู้คุมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นไงโคตรเก่งโคตรเติงฮะเฮ้ยตรงนี้มีประตูเข้าไปทำอะไรได้ด้วยปึ๊บนี่นี่นี่มันมีมันมีโหมดนี่เอเลี่ยนเอเลี่ยนมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะหนีจากคุณเอเลี่ยนกันดูบ้างแล้วก็ของที่เรามีทุกอย่างหายไปหมดเรียบร้อยมาเราต้องเก็บเหรียญไปเยอะๆเมื่อกี้การกระโดดลงรูมันคือการที่แบบว่าเออเปลี่ยน map นะเฮ้ยตรงนี้โอ้มีคนเจาะรูให้เราแล้วดีมากกดสแกนมือก่อนแล้วก็รอดูจังหวะให้ดีตรงนี้เป็นกาดเล้าเหรอกาดเล้าน่าจะยังเข้าไม่ได้ปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยอ่ะคือมาฉันมาแล้วจริงๆเกมมันไม่ได้ยากเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนฉันจะเห็นอะไรฉันต้องยอมตายเพราะว่าฉันอยากจะเก็บพิซซ่าให้ไม่ใช่พิซซ่ามันคือโดนัทฉันอยากเก็บพิซซ่าโดนัทให้ครบสิบอันอาจจะได้โของพิเศษอะไรมาก็ได้เราต้องช่วยกันดูด้วยนะเราอาจจะเห็นมันอยู่ตรงไหนสักตรงหนึ่งเออสักที่หนึ่งโอ้โหเกือบโดนไม่ถึงโอเค ตรงนี้ผ่านแล้วเอ้ยโดนัทโดนัทโดนัทเยี่ยมฮะอร่อยมากเลยอร่อยมากเลย baby ตอนนี้เราหนีจากคุณเอเรียนกันดีกว่าไปแบบรวดเร็วรอบนี้พี่กิตโชว์เทพมันจะเป็นโหมด easy อยู่นะมันมีโหมด hard ด้วยแต่ว่ามันต้องผ่านโหมด easy ก่อนมันถึงจะไปโหมด hard ได้เข้าใจไหม baby ไปเข้ามาในแคปซูลอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็น base อะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันโอ้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วเราต้องคอยพยายามเช็คเพราะว่าโดนัทของเรามันแอบอยู่ฮ่าฮ่านอกจากโดนัทแล้วก็ตังก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันสำหรับเกมนี้เอาไปทำอะไรยังไม่รู้เหมือนกันแต่สำคัญไว้ก่อนจำจี้มะเขือปอแปรเป็นไงเรานี่เราต้องมีอันนี้ก่อนด้วย crowbar เพราะถ้าเราไม่มี crowbar เราจะงัดอันนี้ไม่ได้นี่ปึ๊บนี่เป็นไงเฮ้ยเจ้าบ้าอยู่ลื่นโอ้โหโอ้ my god มากทำไมนายไม่บอกฉันว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นต่างระดับละเพื่อนนายเดินนำหน้าฉันแต่นายไม่บอกฉันได้ยังไงเราเก็บเหรียญก่อนตรงนี้แล้วก็ let's go มาตรงนี้ต่อเก็บเหรียญต่อเก็บเหรียญให้หมดก่อนเอาละเจ้าเราเอเลียนผู้โชคร้ายเตรียมตัวตายได้เลยพวกนายเฮ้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 ยเสียงพื้นมันแปลกๆแม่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 แจแม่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 แอแอแอแจแม่แจแม่ is let's go ขึ้นด้านบนเหรออันนี้โอ้มันเห็นเราแล้วเราต้องรีบไปไหนเราต้องรีบไปเปิดพัดลมก่อนสัตว์เปียงสัตว์เปียงสัตว์เปียงกระโดดจุ๊บจุกจุกเป็นไง เป็นไงเจอพี่กิจจุกเราต้องขึ้นด้านบนตรงนี้ปึ๊บขึ้นไปก่อนหลบมันแล้วก็ตบตบแล้วก็โดดลงแล้วก็อู้มามาล่อมาล่อมาฉันลอยอยู่เพื่อนพวกนายไปเลยฉันเปิดพัดลมแล้วเราจะบิน แล้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้กันเอ้ยเดี๋ยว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 เออเราน่าจะต้องไปอีกฝากฝั่งหนึ่งฮึบโอเคตรงนี้ได้แล้วก็ต้องกดปุ่มนี้ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยกลับมาเอาเออโอเคดีนะมันยังกลับมาเฮ้ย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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งฉันไม่อยากฉันไม่อยากยุ่งกับพวกแกเชิญตีกันไม่ได้เลยฉันจะไม่ตีกับพวกแกฮ่าฮ่าแกเดินตามฉันไม่ทันหรอกมาดิถ้ามันโดดลงมาเราจะฟาดมันเฮ้ยดูแล้วมันน่าจะต้องโดดขึ้นไปข้างบนอีกเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีไอ้นั่นไม่มีคันโยกไม่มีคันโยกโอเคแล้วน่าจะต้องโดดขึ้นไปอีกโดดขึ้นโคมไฟนี้ใช่ไหมฮึบแล้วก็ขึ้นตรงข้างในอีกอันนึงโอเคไปได้อยู่ไปได้อยู่แล้วก็อันนี้ไง โอเคไปตรงนี้แล้วก็ลงไปด้านล่างแล้วก็อ๋อนี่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 อืมตีตีโอเค ตรงนี้เหรียญเพียบโอเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอ้ยสู้ได้เว้ยเอเลี่ยนอะไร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 เอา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 หาเรื่องหาเรื่องไอ้หนูไอ้เด็กน้อยไอ้เด็กน้อยเอาเด็กน้อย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 ไม่เคยไม่เคยโดนเอาเด็กน้อยไม่เคยโดนเฮ้ยลื่นลื่นเหมือนกันเอาลื่นเหมือนกันลื่นเหมือนกันแต่มือไวกว่ามือมือมือใครไวเสาได้เสาเอาตายไปดีตายไปดีเล่นกับใครไม่เล่นโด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 ตามมาทันเปล่าตามมาทันเปล่าอะโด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 ฮึบปักเรียบร้อยไปเร็ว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 เอ้ยเร็ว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 ฮึบปึ๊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 บนี่โป๊โบเบโบเบ ฮึบไปอึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอย่างรวดเร็วเรามันคนเก่งอยู่แล้วโหยดูเป็นไงดูโอ้โหมาปึ๊บโอ้โหโคตร high speed high speed ชีวิตติด high speed โอ้โห นี่ติดเน็ตของอะไรครับพี่พี่เร็วเหลือเกินโอ้โหดูโคตรซิ่งโคตรแซดเออตรงนี้ต้องระวังนิดนึงระวังตกโอเค เข้ามาได้แล้วตรงนี้ไปไงโอ้ยโยกโอ้ยโอ้ยเสียววีเสียววีอันนี้อันนี้ลงรูลงรูอ่า ได้เรื่องว่ะเราโคตรคนเก่งอ่ะคนเก่งฟ้าประทานมันต้องอย่างนี้เก่งมากเร็วมากพิ้วมากโอ้โห ตอนหนีตำรวจคุณยังไม่เร็วเท่านี้เลยนี่คุณหนีเอเลี่ยนเร็วมากเฮ้ยอันที่ห้าระหว่างทางมาที่นี่เราก็มีดูพลาดไปหลายอันเหมือนกันคิดว่านะไปวิ่งเลย super high speed นี่โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอ้โหคนมันเก่งจริงๆเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องเล็งก่อนเราไปทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ฉันคิดว่าอันนี้นะเฮ้ยไม่ใช่เว้ยโอ้ด้านบนนู้นด้านบนนู้นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหลังอันนู้นหลังอันนู้นเราโดดขึ้นไปหลังรถอันนี้แล้วก็ไปขึ้นไปตรงนี้แล้วก็นี่ไงหวดไปทั้งหนึ่งทีไอ้นี่ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วทะลึ่งอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้วอืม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 โอ้ยแตกไป let's go อ้าวเฮ้ยมันมีเลยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่ต้องโดดลงเองแกก็ไม่บอกปึ๊บน่าจะมีป้ายติดไว้บ้างนะโดดลงตรงไหนเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องลงบางป้ายก็ไม่ต้องลงก็ได้นะแกไม่ต้องกระโดดลงทุกอันก็ได้โอ้ว้าวว้าวว้าวมาขึ้นด้านบนแล้วก็ไปต่อไปต่อเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวมาดิกลัวหรือไงกลัวไง จุกจุกเก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ตรงนี้ลงด้านล่างฮะต้องลงด้านล่างมาดิมาดิมาดิหิวเหรอหิวหิวเหรอหิวเหรอไว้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 ตำรวจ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 เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบไปหลบไปโอ้ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โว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 ้เร็วเร็วต้องเร็วเราต้องเร็วกว่านี้เราต้องเร็วกว่านี้ไม่งั้นคุณตำรวจจะหวดเราได้ไปขึ้นด้านบนวิ่งเลยวิ่งเลยทางไหนน่าจะทางนี้นะทางนี้แหละมีตัวขวางอยู่มันต้องทางนี้แน่นอนมาโดดลงไปโอ้โหโคตรเร็วโคตรซิงโคตรแซดไปไปโอ้โหเสียงดังขนาดนี้เอเลี่ยนไม่รู้ตัวได้ยังไงเราน่าจะต้องหาอะไรกินหรือเปล่าตรงนี้ไม่กินว่าไม่กินไม่กินก็ไปต่อมาไปต่อกดกดไปแล้วเฮ้ยประตูวาร์ปโอ้โหโว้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 อันนี้คือโลกอะไรกันฮะเนี่ยโลกที่แบบไร้แรงโหนมท่วงโหนมท่วงอย่างหนักเลยฮึบปุ๊บนี่หวดไปก้อนหนึ่งทีปึ๊บอันไหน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 อันต่อไปอ่ะเออผมไม่เห็นอันต่ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 ปึ๊บโอ้โบโบเบโบเบเออแล้วอันต่อไปละฮะปีนปีนงี้โอเคดูเหมือนไม่ยากนะไม่ยากละมั้งฮึบไม่ยากแต่เราต้องมองดีๆมองดีๆมามาโบเบโบเบหัวแตกไปดีพวกเอเลี่ยนบางอาจจะมาบุกโลกของฉันพวกนายต้องไปเรียนรู้มาใหม่ก่อนมาเอเลี่ยนฉันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามาเฮ้ยเฮ้ยยิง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 ไม่ทะลุเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนโอ้โหเฮ้ยไม่ฮะคุณผู้ชมไอ้น้ำเขียวๆมันลงไปโดนไม่ได้โอ้ my god ไอ้ตรงเนินๆนั่นคือลงไปโดนไม่ได้และฉันไม่รู้ว่ามันโดนไม่ได้แต่ว่าฉันสามารถยิงสู้กันได้โอ้โหนี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงโว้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 เราต้องอย่าอยู่ในระยะยิงของมันเฮ้ยมันมีกอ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 โอเคมันปิดกอแล้วมันปิดกอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวลูกน้องลูกน้องปึ๊บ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 อุ้ยต้องกระโดดจุกจุกกระโดดจุกจุกโอเคมันแตกแล้วมันแตกแล้วยิงไปเป็นไง วู้สุดยอดไปเลยฮะแต่แล้วประตูมิติก็เปิดให้เราได้หนีกันแล้วเราต้องรีบกลับโลกแล้วมันหลุดมาหนีไปกลางอวกาศได้ไงวะเนี่ยจากหนีอยู่บนโลกอยู่ดีๆหนีสถานีตำรวจอยู่ดีๆกลายมาโอ้เรียบร้อยเคลียร์เกมได้เรียบร้อยเป็นไงสุดยอดอยู่แล้วระดับเราลาไปแล้วนะน้องรักทุกคนขอให้กินข้าวกันให้อร่อย love you นะจ๊ะน้องๆเฮ้ยเราสามารถเป็นตำรวจแล้วมาป่วนคนได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเราสามารถมายิงแกล้งคนได้เว้ย เออมันดีอย่างนี้นี่เองการเป็นตำรวจ <laughs> ฮ่าฮ่าการเป็นตำรวจมันดีอย่างนี้นี่เองว้าฮ่าฮ่าเราคือคนดี คนดีที่มีหน้าที่แกล้งเด็กใหม่เอ้ยยิงมันเข้าไป <laughs> ยิงมันเข้าไปฮ่าฮ่าฮ่า